การประกันคุณภาพการศึกษา นับเป็นกระบวนการในการประเมินคุณภาพการบริหารการจัดการทางการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ในกระบวนการขั้นตอนการประกันคุณภาพการศึกษา มีความจำเป็นต้องจัดเก็บเอกสาร ข้อมูล หลักฐานต่างๆ โดยใช้บุคลากรและเวลาในการจัดทำแฟ้มเอกสาร รวบรวมจัดเก็บและจำแนกข้อมูลเป็นจำนวนมาก ใช้งบประมาณในการดำเนินการกับเอกสารต่างๆ โดยไม่จำเป็น เกิดความไม่คล่องตัวในการตรวจเอกสารจากแฟ้ม ประสบการณ์การดำเนินการแบบเดิมๆ ทำให้เกิดการเรียนรู้ มุ่งหาวิธีคิดใหม่ที่จะทำให้กระบวนการและขั้นตอนต่างๆ เกิดความสะดวก รวดเร็ว ลดปัญหา และทลายข้อจำกัดทั้งหลายลง เปลี่ยนรูปแบบเอกสารเป็นแบบดิจิตอล จัดเก็บบนเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ นำเข้าข้อมูลแบบออนไลน์ แสดงผลผ่านทางจอภาพ ยกเลิกการตรวจเอกสารจากแฟ้ม เป็นการตรวจแบบออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา ข้อมูลถูกจำแนกและจัดเก็บเป็นฐานข้อมูล สามารถสืบค้นเพื่อนำมาใช้งานในภายหลังได้สะดวก รวดเร็ว ความรู้ ประสบการณ์ ทักษะ ความคิดสร้างสรรค์ เทคโนโลยี จึงนำไปสู่นวัตกรรม ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาออนไลน์นี้ และเพื่อเป็นการต่อยอดจากการใช้นวัตกรรมนี้ สำนักเทคโนโลยีสารสนเทศและวิทยาบริการ จึงได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับหน่วยงานต่างๆ ในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เพื่อนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดเก็บข้อมูล การทำประกันคุณภาพการศึกษาของหน่วยงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานในรูปแบบใหม่ มีการติดตาม ประเมินผล ปรับปรุง แก้ไข ให้เกิดความคล่องตัวในการใช้งานมากขึ้น ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาออนไลน์จะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับความร่วมมือ ร่วมใจ ร่วมกันทำงาน มุ่งสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ดี เป็นการพัฒนาการทำงาน และนำไปสู่การใช้งานได้ทั้งองค์กร นวัตกรรมนี้จึงเป็นผลจากกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันอย่างแท้จริง